สวัสดีค่ะ episode นี้เป็น episode ที่ 4 แล้วนะคะ นกกี้เป็น episode ที่นกกี้มีความตั้งใจแล้วก็ต้องมีสมาธิในการเล่าเรื่องมากกว่าปกติมากเลย เพราะว่ามันเกี่ยวกับ ข้อกฎหมาย และก็มันเกี่ยวกับ ตำรวจ แล้วก็เรื่องอะไรอีกหลาย ๆ อย่างนะคะ โอเค วัน นกกี้ก็ จะเล่าว่า วันวาเลนไทน์ไปทานข้าวด้วยกันศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่เขานัดจะไปหาทนาย เขาก็ไม่ได้ไปนะคะ แล้วก็มีเรื่องว่าเขาไปเที่ยวกับผู้หญิงคนนั้น คราวนี้ก็มี message มา คราวนี้ก็มี message มาตอนขากลับด้วย มี message ตอนไปด้วย เราก็แย่อยู่แล้ว และเช้าวันจันทร์ ตื่นขึ้นมา 10 โมงเช้า 11 โมงแต่งตัวเสร็จ ประมาณ 11 โมงไม่ถึง 11 โมงครึ่ง มีตำรวจมาหาที่บ้านใช่ไหมคะ แล้วก็ มาเชิญตัวออกให้ออกจากบ้านนี้ โดยให้เหตุผลว่า บ้านหลังเนี้ย มีปืนอยู่ในบ้าน ใช่ค่ะ บ้านหลังนี้มีปืนอยู่ในบ้าน เพราะว่าโดยปกติแล้วบ้านที่อเมริกาเขาจะมีปืนไว้สำหรับป้องกัน คือมีปืนกันหมดแล้วนกกี้ก็มี license ที่สามารถครอบครองปืนได้ แต่ ปืนนั้นไม่ใช่ของนกกี้ เป็นปืนที่อยู่ในบ้านแล้วเป็นปืนของ อดีตสามีของนกกี้ ซึ่งเดี๋ยวนกกี้จะขอเล่าเท้าความก่อนนะคะ คือ วันที่นกกี้ไปเจอเขาว่าเขามีคนอื่นแล้ว แล้วกลับมาบ้านมีการคุยกัน วันนั้นน่ะ ณ วันนั้นน่ะ เรามีการคุยกันจนถึงขั้นทะเลาะเบาะแว้งกันแบบขึ้นมีปากเสียงนะคะ แต่ไม่ได้มีปากเสียงแบบชกต่อยกันจนนกกี้แบบเหมือนขาดสตินกกี้ยอมรับว่านกกี้ขาดสติ นกกี้ก็เลยไปคว้าโทรศัพท์เขามา ไปคว้าโทรศัพท์เขามา เพราะว่าณตอนที่เรากำลังคุยกัน คือเรากำลังนั่งคุยกันดีๆว่าเดี๋ยวเราจะ แบ่งแยกทรัพย์สินกันยังไง เราจะแยกกันยังไงเดี๋ยวเขาจะไปอยู่บ้านแม่ก่อนหรืออะไรยังไงนี่นะคะ สรุป มี message ของผู้หญิงคนนั้น message มา แล้วเขาคงอ่านแล้วก็วางไป แล้วเขาก็ผู้หญิงก็ยัง message มาอีกเป็นตึ๊ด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 จนโทรศัพท์มาเรื่อยๆนะคะ มาเรื่อยๆจนนกกี้แบบเหมือนแบบเรากำลังนั่งคุยกันอยู่อะแล้วเราสตินกกี้ก็ขาดเลยนกกี้ก็ไปคว้าโทรศัพท์มา คว้าโทรศัพท์มาก็เลยยื้อแย่งโทรศัพท์กันมันก็เลยมีร่องรอยการยื้อแย่งโทรศัพท์ลองคิดนะคะนกกี้เตี้ยที่150เขาสูง180แล้วเขาแบบเป็นคนแข็งแรงนกกี้ก็จะมีรอยช้ำมากกว่าแต่ไม่ได้มีการตบตีหรืออะไรกันนะคะ จนนกกี้ก็บอกว่าฉันเกลียดผู้หญิงคนนี้ จนนกกี้ก็คืนโทรศัพท์เขาไป คือพอคืนโทรศัพท์เขาไปเราก็นั่งคุยกันบนเตียงเนี่ยค่ะนั่งคุยกันแบบปกติเลยก็แบบต่างคนต่างใจเย็นแล้วเราก็นั่งคุยกันสรุปเราจะเอายังไงฉันเหนื่อยฉันไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นี้เลยนะเราน่าจะคุยกันเป็นเพื่อนกันได้แล้วถ้ามันเกิดเหตุการณ์เนี้ย ฉันก็ไม่ได้ ถ้าคนเรารักกันแล้ววันหนึ่งอ่ะมันต้องแยกจากกันอ่ะ วันหนึ่งไม่รักกันแล้วอ่ะฉันยอมรับได้นะอยู่ไปรักคนอื่นแล้วฉันก็ยอมรับได้อีกอ่ะคือถามว่าเสียใจไหมมันเสียใจอยู่แล้วแต่ว่าฉันจะยอมรับสภาพอ่ะ แต่ไม่ใช่ที่แบบฉันรู้แล้วก็มีการ มาป่วน หรือมา กลั่นแกล้งหรือกระทบจิตใจกันแบบนี้ให้เวลาในการคุยกันบ้าง เพราะฉันไม่ได้ทำอะไรผิด เขาก็โอเคแล้วนกกี้ก็เลยบอกเขาบอกว่า ฉัน เกลียดผู้หญิงคนนี้มากเลยที่ เขาเป็นคนไม่ดี เขานอนกับสามีคนอื่นอ่ะ เขาไม่ใช่ผู้หญิงดี แต่ฉันจะไม่สาปแช่งเขาหรอกนะเพราะว่า วันหนึ่งอ่ะเขาจะต้องได้รับผลกรรมของเขา สามีคือแบบนั่งอยู่อ่ะแล้วก็แบบ เหมือนกับผลักอ่ะแบบโมโหที่เราอ่ะด่าผู้หญิงคนนี้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงไม่ดีอ่ะมาจากสลัมอ่ะเพราะเขามาจากสลัมจริงๆเราไม่ได้โทษว่าคนสลัมไม่ดีนะคะ แต่ณวันนั้นที่เราพูดอ่ะคือ เขาต้องการมาจับ เขารู้อยู่แล้วเขารู้จักเราเขารู้มาก่อนว่าเราแต่งงานกันหรืออะไรแบบประมาณนี้เขายังมานอนกับสามีคนอื่น แล้วดูจากผู้หญิงที่มาจากสลัมที่ไม่มี เหมือนแบบ ตอนนั้นนกกี้ใช้คำว่าอะไรนะเหมือนแบบ ไม่มีความคิดว่าอะไรถูกอะไรผิดอะ เหรอ ยูเอาตัวเองอะ ตกต่ำลงไปยุ่งกับอย่างนั้นแล้วยูอยู่ในตำแหน่งที่สูงมากในบริษัทอะสูงที่สุดแล้วในบริษัทอะแล้วยูไปเอาผู้หญิงคนนั้นมาเคียงคู่ยูไม่อายเหรอแล้วก็ ถ้าคนรู้มันจะเป็นยังไงเขาโกรธมากเขาไม่เคยขึ้นเสียงกับนกกี้มาเลยตั้งแต่เรารู้จักกันวันนั้นเขาตะโกนตวาดแบบ ตวาดเลยอะแล้วก็แบบผลักแล้วก็เหมือนแบบขาเขาอะมาถีบเราอะ ด้วยความที่เหมือนแบบ เขาจะเหมือนเขานกกี้บอกไม่ได้ว่าเขาตั้งใจถีบหรือเปล่านะเหมือนเรานั่งกันอยู่เงี้ยแต่เหมือนเขาจะแบบเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยแบบกางขากางแขนแล้วนกกี้ก็เลยกระเด็นตกจากเตียงเลยอะแบบลอยตกจากเตียงเลยอะ ด้วยณตอนนั้นน่ะมันช็อกอยู่แล้วแล้วด้วยสัญชาตญาณของตัวเราอะเราก็เลยคว้าโทรศัพท์ตัวเอง เพื่อจะโทรหาตำรวจตอนนั้นคิดอย่างเดียวเลยคือแบบถ้าเขาขาดสติแบบนี้เขาจะทำร้ายอะไรเราหรือเปล่านกกี้ก็โทรหาตำรวจเลย911โทรไปตำรวจรับแล้วนกกี้ก็มีสตินกกี้ก็วางไปเลยพอวางไปปุ๊บตำรวจก็โทรกลับมาบอกว่า มีอะไรหรือเปล่าบอกว่าไม่มีอะไรพอดีว่าฉันโอเคทุกอย่างแล้ว เขาก็ถามว่าชื่อนามสกุลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตำรวจก็วางไป แล้วนกกี้ก็ กำลังจะคุยอีก เขาก็ ไม่สิ นกกี้โทรไปก่อนนกกี้โทรไปแล้วก็กำลังจะโทรไป แล้วเขาก็วิ่งตามขอโทษนะคะมันสับสน นกกี้กำลังจะโทรกำลังจะกดโทรแล้วเขาก็ จะมาเอาโทรศัพท์ของนกกี้คือเหตุการณ์แรกคือนกกี้จะเอาโทรศัพท์เขาแล้วเราก็ใจเย็นแล้วก็นั่งลงจนนกกี้โดนถีบตกเตียงอะนะคะ แล้วคราวเนี้ย นี่เหตุการณ์ต่อจากนั้นก็คือนกกี้ก็กำลังจะเอาโทรศัพท์โทรเขาก็เลยจะยื้อคราวนี้ต้องแย่งกันจริงๆนกกี้เกิดความกลัวแล้วล่ะ ว่ามันไม่ใช่แล้วอะเขาอาจจะขาดสติเขาจะบ้าเขาจะอะไรหรือเปล่าหรือเขากินเหล้ามาหรือเปล่า นกกี้ก็วิ่งวิ่งไปอีกห้องนึงเลยห้องที่อยู่ฝั่งตรงข้ามที่นกกี้จะชอบนั่งไลฟ์สดนะคะนกกี้ก็วิ่งไปเลยแล้วก็ปิดประตู นกกี้ก็ปิดประตูนกกี้ก็กลัวมากเขาก็ถีบประตูถีบประตูถีบจนประตูออกแบบกระแทกคราวนี้มันก็กระแทกเราเราก็ล้มลงนกกี้ไม่รู้จะทำไงนกกี้ก็เลยเอาโทรศัพท์อะ โยนเข้าไปใต้ โยนเข้าไปใต้เตียงแต่หมายถึงว่าไม่ได้โยนไปไกลนะคะหมายถึงว่าเอาแบบเหมือนแบบเอาปัดเข้าไปอะไม่เชิงว่าโยนหรอกเพราะเตียงมันใต้เตียงมันเล็กมาก คราวนี้ณตอนที่เอาโทรศัพท์อะ กำลังจะเลื้อยไปใต้เตียงแล้วนกกี้กด911กดโทรหาตำรวจ แล้วนกกี้ก็คว้าโทรศัพท์กลับมาเขาก็ยื้อแย่งกันยื้อแย่งคือนกกี้มีรอยช้ำแต่หัวจดเท้าเลยแต่นั่นไม่ใช่การทำร้ายร่างกายนะคะแต่เป็นการยื้อแย่งโทรศัพท์นกกี้ไม่ได้ บอกว่าเขาซ้อมอะไรนกกี้นะแต่มันคือการยื้อแย่งที่นกกี้โดนจริงๆคือนกกี้โดนถีบตกเตียงใช่อันนั้นโดนจริงๆโดนด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจนกกี้ไม่สามารถบอกได้แต่ด้วยความรู้สึกของนกกี้นกกี้ว่าเขาตั้งใจอะ หรือเขา หลุดอะไรอย่างเงี้ยแต่ณที่นกกี้โดนหัวจดเท้าช้ำทั้งตัวเลยนะคะช้ำแบบช้ำทั้งตัวเลยแบบพอยื้อแย่งกันสุดๆจน คว้าโทรศัพท์กลับมาได้ มันก็จะอยู่แบบท่าแบบเนี้ย แล้วเสียงตำรวจบอกว่าฮัลโหลฮัลโหลนกก็บอกว่าโอเค it's okay นกก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรแล้วนกกี้ก็วางไปพอนกกี้ยังมีสติว่า เฮ้ยมันเป็นแค่ สามีภรรยาทะเลาะกันน่ะเขาไม่ได้ทำร้ายอะไรเราอ่ะเราไม่ควรที่จะเรียกตำรวจมาจับเขานกกี้คิดแบบนั้นจริงๆนะคะไม่ได้ว่ารักหรือทำไปเพื่อเขาเห็นใจไม่แต่นกกี้แค่คิดว่าเราไม่ควรทำถึงขนาดนี้ มันเกินกว่าเหตุแล้วอย่างเขาไม่ได้ทำร้ายเรา ขนาดที่จะรับไม่ได้หรืออะไรอย่างนั้นณตอนนั้นนะคะนกกี้ก็ปุ๊บ คราวนี้ตำรวจโทรกลับมา เขาก็ยืนประจันหน้ากับนกกี้อยู่ พอตำรวจโทรกลับมาปุ๊บนกกี้ก็เลยบอกว่า ไม่มีอะไร everything okay everything's okay everything's okay it's okay I just like press it คือเหมือนแบบกดไปอะไรประมาณแบบนี้ตำรวจเขาก็เลยเช็คข้อมูลอะไรแล้วเขาก็วางไป แล้ว อดีตสามีก็เลยเดินกลับห้องไป ประตูอ่ะพังเลยนะคะก่อนประตูทุกอย่างพังแบบ แต่ไม่ได้ว่าพังเป็นรูๆหรืออะไรคะแต่แบบเหมือนเขาถีบประตูแล้วก็ประตูก็พังอะไรเงี้ยแล้วเราก็เจ็บมากเราก็แบบน้ำตาร่วงเลยแล้วก็แบบมันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของฉันเนี่ย แล้วก็ไปอาบน้ำพอไปอาบน้ำเสร็จปุ๊บเขาก็บอกโอเคเรียกเขาไปนอนที่ห้องไม่ต้องแยกกันห้องกันอยู่นะวันนี้ไปนอนด้วยกันเถอะเขารู้สึกเขาแย่แล้วเขาก็มาขอโทษ แบบเขารู้สึกขอโทษจริงๆที่มันเกิดเหตุการณ์นี้แล้วเขาก็บอกว่า เขาไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นี้อีกนี่ก็เลยเป็นจุดหักนะคะจุดหักจุดหนึ่งที่ อีกวันหนึ่งเขาบอกว่าเขา อยู่เราสองคนต้องแยกกันอยู่จริงๆแล้วล่ะเพราะมันจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนกกี้ถึงไปจัดห้องให้เขา ไปจัดห้องให้เขาที่บ้านแม่นะคะใน เรื่องก่อนหน้านี้ใน episode ก่อนหน้านี้ episode ที่2นะคะ เอ๊ะอยู่ที่เท่าไหร่นะที่3นะคะ นี่คือ episode ที่4เนาะก็ไปจัดห้องที่บ้านแม่เขา อ่ะย้อนกลับมาที่ปัจจุบันที่กำลังคุยกันอยู่ว่าตำรวจมาที่บ้าน คือเมื่อเขาย้ายออกไปนอกบ้านแล้วไปอยู่บ้านแม่แล้วใช่ไหมคะ แล้วเขาก็กลับมาจากมาเที่ยวเรียบร้อยวันจันทร์ตอนเช้าเขาไปที่ <coughs> สถานีตำรวจแล้วก็สำนักงานเขตไปแจ้งบอกว่า เขาต้องการยื่นเรื่องขอให้ศาล อนุมัติด่วนเร่งด่วนกรณีเร่งด่วนให้ นกกี้อ่ะ ภรรยาของเขาอ่ะแจ้งว่าให้นกกี้ภรรยาของข้าพเจ้าเนี่ย ห้ามเข้าใกล้เขา เขาเรียกว่า restraining order คือขอยื่นเรื่องด่วนห้ามเข้าใกล้เขา เพราะว่า นกกี้อ่ะเพราะว่าเขาอ่ะมีผู้หญิงคนอื่นแล้ว มีจุดประสงค์ที่จะขอแยกกันอยู่และหย่าขาดจากผู้หญิงคนนี้คือซึ่งคือนกกี้ แล้วนกกี้อยู่บ้าน ของพวกเรา ซึ่งยังเป็นชื่อแม่อยู่ ซึ่งนกกี้กับเขาอะ จ่ายตังค่าบ้านหมดแล้ว แต่ยังไม่ได้โอนมาเป็นชื่อเราสองคนกำลังจะโอนนะคะ แต่ยังไม่ได้โอน คราวนี้ เขาก็บอกว่าเขากลัวมาก เพราะว่าบ้านหลังเนี้ย มีปืนอยู่ เขากลัวว่านกกี้จะขาดสติแล้วเอาปืนไปยิงเขา ตำรวจก็เลยมาจับนกกี้ออกจากบ้านหลังนี้ เพราะ นกกี้มีปืนอยู่ และนกกี้ได้ทำร้ายเขา ซึ่งที่นกกี้เล่าไปเมื่อกี้ที่มีการยื้อแย่งกันเกิดขึ้น ก็มี position ที่เรากำลังเอาโทรศัพท์หนีเขา ที่ตอนนี้คือนกกี้อยู่ที่พื้นแล้ว แล้วเอาโทรศัพท์หนีเขาใช่ไหม เขาก็เลยงัดข้ออย่างเงี้ย เหมือนแบบ คือเขาไม่ได้ตั้งใจจะรัดเขาแต่ด้วย position ด้วยสถานการณ์มันอีลุงตุงนางทำให้แขนเขาอะล็อกคอนกกี้เป็นรอยแบบเป็นรอยเลยนะคะ ล็อกคอนกกี้แบบนี้ แล้วนกกี้ทำอะไรไม่ได้อะเหมือนแบบเราโดนล็อกคอแล้วเราไปไม่ได้ ถ้าเราไม่ออกจากตรงนี้เราอาจจะหายใจไม่ออกตายได้ นกกี้ก็เลยกัดไปที่มือเขา และที่มือเขาอะเป็นรอยกัด เขารอเวลาให้แผลของนกกี้ทั้งหมดตั้งหัวจดเท้าเนี่ย จางลงเพราะนกกี้แบบเป็นรอยแบบเยอะมากจริงๆนกกี้ไม่รู้ว่านกกี้จะเอารูปลงคิดว่าไม่น่าจะเอาลงได้นะคะ คือเป็นรอยแบบ น่าจะมีพี่ติ๋มเนาะที่รู้แล้วก็เพื่อนสนิทสองสามคนที่เห็นแผลคือแผลเหมือนโดนซ้อมแต่หัวจดเท้า ซึ่งเรารู้อยู่กันสองคนว่ามันไม่ได้การซ้อมกัน ซึ่งจริงๆนกกี้ไปแจ้งความเอาจับเขาเข้าคุกได้เลยนะแล้วทุกอย่างจะเป็นของนกกี้หมดตามกฎหมาย แต่นกกี้แค่ไม่ทำแล้วนกกี้ไม่คิดว่าเขาจะทำเขาก็เลยแจ้งความว่านกกี้อ่ะขาดสติแล้วทำร้ายเขาแล้วก็ไปกัดเขาเพราะว่าที่มือเขามีรอยที่นกกี้กัด ใช่นกกี้กัดเขาจริงๆ คราวนี้ ตำรวจเห็นความรุนแรงที่เกิดขึ้นในบ้าน เขาก็เลยมาจับนกกี้ออกจากบ้าน แล้วก็ยึดปืนไป ปืนมันก็เป็นปืนของเขาอยู่แล้ว โดยที่นกกี้ไม่สามารถกลับเข้าไปในบ้านได้อีก ตั้งแต่วันนั้นนะคะ วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2500 ไม่ใช่ดิ 2019 18 กุมภาพันธ์ 2019 ที่บ้าน ของกี้กับอดีตสามี ตั้งแต่วันนั้นนกกี้ออกจากบ้านนกกี้ยังไม่ได้มีโอกาสเข้าไปในบ้านอีกเลย นกกี้ได้แค่เสื้อผ้ารองเท้า แล้วก็ อุปกรณ์ของใช้ส่วนตัวก็คือพวก ครีมอาบน้ำเท่านั้นออกมาจากบ้าน แล้วณวันนั้นนกกี้ก็ ไปอยู่โรงแรมนกกี้ไปอยู่โรงแรมอยู่13 วันเพื่อจะรอขึ้นศาล ว่าจะขอกลับไปอยู่ที่บ้าน6 เดือนเพื่อจะรอหย่าในเมื่อตำรวจเอา ปืนไปแล้วอ่ะ ก็ไม่มีอะไรต้องกลัวแต่คราวเนี้ยณวันที่นกกี้โดนจับออกนอกบ้านเนี้ยนกกี้ก็เลยไปแจ้งความ ในฝั่งของเราว่า นกกี้ก็โดนเขาทำร้ายแล้วนกกี้ก็เป็นคนที่โทรศัพท์ไปหาตำรวจแต่วางเพราะคิดว่า เรื่องมันจะไม่ร้ายแรงแล้วก็แค่คิดว่าสามีภรรยาทะเลาะกันมันไม่น่าจะ ให้มันเป็นเรื่องใหญ่ สรุป ตำรวจบอกว่า ใคร มาแจ้งความก่อนถือว่าเป็นเจ้าทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคนแจ้งความก่อนถือว่าได้เปรียบไปแล้วทนายนกกี้ก็บอกแบบนั้นเหมือนกันนะคะ ทนายนกกี้ก็บอกแบบนั้นเหมือนกัน มันทำให้ รอยช้ำของนกกี้แต่หัวจดเท้าที่ตำรวจเห็น ซึ่งมันก็จางลงไปแต่ตรงแขนที่มันบีบรัดอ่ะมันยังเป็นรอยมืออยู่เลย สรุปสุดท้าย นกกี้ไม่สักก็แจ้งความได้แต่ว่าก็ตำรวจก็รับแจ้งความแต่ เราก็ยังเป็นผู้ต้องหาแล้วก็ยังเป็นจำเลย ซึ่ง ทุกคนทุกทนายและเพื่อนก็บอกทั้งหมดเลยบอกว่าทำใจไว้เถอะยังไงเราก็แพ้ เพราะว่าเราอะแจ้งความที่หลัง นั่นคือทำให้เราอะ แพ้ไปแล้วอะ 50% เมื่อนกกี้ไปขึ้นศาลใช่ค่ะศาลตัดสินให้นกกี้ห้ามเข้าบ้านเป็นเวลา3 เดือน จนกว่าจะมาขึ้นศาลอีก1 รอบ นั่นหมายถึงช่วงเวลา3 เดือนนั้นนกกี้ต้องไปหาที่อยู่ใหม่ นกกี้ก็อยู่โรงแรมแล้วก็ สุดท้ายก็ไปได้อยู่บ้านเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนฝรั่งนะคะ แล้วก็ อยู่จนขึ้นศาล ซึ่ง นกกี้อยากจะบอกเพื่อนๆไว้นะคะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ เราอย่าคิดเลยว่า อย่าให้มันเป็นเรื่องใหญ่ ปกป้องตัวเองไว้เถิดอย่าให้เกิดเรื่องจนเป็นเหมือนนกกี้ที่ เราไม่แจ้งความแต่เขาเป็นคนที่กระทำเราเขาแจ้งความก่อนเขาได้เปรียบศาลตัดสินว่านกกี้แพ้ศาลถามว่ารูปที่นกถ่ายอะรูปที่นกกี้ถ่ายมาทั้งหมดที่เป็นรอยช้ำเนี่ย ใครเป็นคนถ่ายนกกี้ก็บอกว่านกกี้เป็นคนถ่าย แล้วนกกี้ก็ส่งข้อความไปหาอดีตสามีอีกวันหนึ่งว่ายูดูสิว่ายูทำฉันขนาดนี้มันช้ำมากเลยนะ เขาก็บอกให้ไปหาหมอ แล้วนกกี้ก็เอาไอ้ข้อความนั้นให้ศาลดูศาลบอกว่า ใช่ you ส่งข้อความไปแล้วเขาก็ตอบว่าให้ไปหาหมอ ไม่ได้หมายถึงว่าเขาเป็นคนทำเรา แล้วรูปที่ถ่ายออกมา ก็ไม่ได้หมายความว่า มันเกิดขึ้นจริง เราอาจจะถ่ายเมื่อไหร่ก็ได้ ยังไงเราก็ผิด สรุป นกกี้ก็ แพ้ศาลนั้นอย่างราบคาบเลยนะคะ แพ้ศาลนั้นอย่างราบคาบแล้วก็เสียเงิน ค่าทนายค่าศาลไปเบ็ดเสร็จที่ศาลนั้นศาลเดียวนะคะ 7,500 ดอลลาร์ ซึ่งมันไม่ใช่ความผิดของเรา แล้วก็ศาลก็ตัดสินให้นกกี้ห้ามเข้าบ้าน ห้ามเข้าใกล้เขาครอบครัวเขาผู้หญิงของเขาทั้งหมดหรือบริษัทเขาเป็นเวลา 3 เดือน ห้ามเข้าใกล้ในระยะ เขาก็จะมีบอกระยะ แล้วก็ license ที่นกกี้ถือไว้ license ทางธุรกิจ license ทางที่ license ถือปืน license ยิงปืน license ที่นกกี้ทำธุรกิจทั้งหมดโดน cancel หมดเลย นี่คือสิ่งที่แบบ โอ้โห ชีวิตเราจบแล้วอะแบบ เหมือนเราติดประวัติอะเหมือนเราติดประวัติไปแล้วอะแต่ไม่ใช่ประวัติอาชญากรรมหรืออะไรนะคะ แต่มันก็คือประวัติที่เราแบบ เราไม่ต้องการให้มันเกิด แล้วเราก็โดน cancel license อะไรของเราหลาย ๆ อย่างอะเราก็รู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมสำหรับเรา แต่เรื่องนี้ทำให้เราเรียนรู้ได้ว่า เฮ้ย ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับใครใด ๆ ทั้งสิ้นที่อเมริกาหรือเมืองนอกนะคะ แจ้งความก่อนเลยค่ะ แล้วยังไงค่อยว่ากัน ยังไงก็ค่อยว่ากัน แล้วเรื่องของเรื่อง เพื่อนสนิทของนก เพื่อนสนิทของนกกี้คนหนึ่ง เพื่อนสนิทของกี้คือเพื่อนรักสุดๆเลย ซึ่งสามีของเพื่อนสนิทคนนี้เขาก็รู้จักอดีตสามีของนกกี้ เขาก็มีปัญหากันว่าเขาจะเลิกลากันแบบนี้ สามีไปยั่วยุภรรยาแล้วก็ไปดึงมือถือภรรยามา แล้ว ภรรยาก็ดึงคอเสื้อแบบนี้ เพื่อนนกกี้ไปดึงคอเสื้อเขาแบบนี้ เขาเป็นคนอเมริกันผิวขาวมาก พอดึงคอเสื้อแบบนี้ปุ๊บมันก็เป็นรอย เป็นรอยเลยนะคะ เรื่องนี้เกิดที่โอเคนกไม่บอกรัฐดีกว่า เพราะว่าคนที่สนิทกับนกถ้าบอกรัฐไปก็จะรู้เลยว่าคือใคร ก็คือโดนรัดคอแบบนี้เลยนะคะ แต่กรณีของเขาร้ายแรงกว่านกกี้มาก เพราะว่าการยื้อแย่งของเขามีการดึงเสื้อ การรัดคอถือว่าเป็นการพยายามฆ่า ฝ่ายชายโทรหาตำรวจณตอนนั้นเลย ตำรวจมาจับฝ่ายหญิงซึ่งเป็นเพื่อนของนกกี้ เข้าคุกเลยค่ะ ไปอยู่ในคุกต้องประกัน เงินประกัน 11,500 ดอลลาร์นะคะแล้วก็ต้องติดข้อเท้าเป็น GPS แล้วเวลาติดข้อเท้า GPS เนี่ยเสียวันละ10 ดอลลาร์นะคะ เสียวันละ10 ดอลลาร์ ซึ่ง เขาทำตาม step ที่อดีตสามีนกกี้อะทำกับนกกี้ทั้งหมดแต่เหตุการณ์ของเขาที่มันเกิดขึ้นมันร้ายแรงกว่านกกี้เยอะมาก นกกี้ออกจากบ้านนั้นมาแต่ตัวใช่แล้วก็ฟ้องร้องทรัพย์สินกันเดี๋ยวนกกี้จะไปเล่าเรื่องฟ้องร้องทรัพย์สินกันใน episode ต่อไปซึ่ง อันนี้ก็โหมันเป็นความโชคร้ายของนกกี้มันหลายอย่างอ่ะเดี๋ยวนกกี้จะไปเล่านี้แต่วันนี้นกกี้จะเล่าเรื่องการทำร้ายร่างกาย แล้วก็เรื่องตรงนี้ก่อน นกกี้จะบอกกับทุกๆคนเลยนะคะว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์ปะทะร่างกายกันไม่ว่าคือดูแล้วว่ามันเป็นการปะทะร่างกายกันอ่ะ เราอย่าคิดว่ามันเป็นแค่สามีภรรยา มีปัญหากัน ให้เราป้องกันตัวเองไว้ก่อนโดยการแจ้งความเลยค่ะ แจ้งความเลยแล้วร้ายแรงยังไงเดี๋ยวตำรวจเขามาสืบสวนถ้าวันนั้นเราใจเย็นลงแล้วบอกโอเคไม่เป็นไรสามีภรรยาตีกันแล้วก็จดบันทึกประจำวันไว้มันก็ยังดีกว่าที่นกกี้มาเจอวันนี้ที่นกกี้วันนั้นถ้าณวันนั้นนกกี้แจ้งความปุ๊บ วันที่ตำรวจมามันจะไม่มีเหตุการณ์ที่ตำรวจมาเอานกกี้ออกจากบ้านแล้วนกกี้ก็ไม่มีวันได้กลับไปที่บ้านนั้นอีกนะคะมันจะไม่เกิดเหตุการณ์นั้นถ้านกกี้ไม่ใจอ่อนหรือถ้านกกี้คิดอะไร ที่รักตัวเองหรือปกป้องตัวเองมากกว่านี้วันนี้นกกี้จะไม่เป็นแบบนี้ นกกี้ก็เลยอยากบอกให้เพื่อนๆในอเมริกาทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงด้วยดีกว่า ให้รู้เอาไว้ว่า ให้เราปกป้องตัวเองไว้ดีที่สุดเพราะว่า เรามีพ่อมีแม่ที่รักเรา นะคะ ไม่มีพ่อแม่คนไหนอยากให้ ลูกมาเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วอย่างน้อย เราควรจะมีชีวิตกลับไปหาพ่อหาแม่เรานกกี้โชคดีที่ผ่านจุดตายตรงนั้นมาได้นะคะ คือ ไม่ท้อแท้จนฆ่าตัวตายซึ่งจริงๆก็เกือบแล้วแต่ไม่ได้คิดจะฆ่าตัวตายนะแต่คือแบบ โวยวายแหละอะไรแบบประมาณแบบนี้อะค่ะนกกี้ก็ กว่าจะผ่านเหตุการณ์นั้นมาได้คือมันหนักมากการที่มีตำรวจมาเอาตัวเรา เราเป็นผู้หญิง เราต้องแล้ววันนั้นเราอยู่ตัวคนเดียวเพื่อนทุกอย่างคนกลับไปหมดแล้ววันนั้นเราอยู่ตัวคนเดียวแบบตัวคนเดียวจริงๆยังดีที่ยังมีสตางค์เงินที่อยู่ในเซฟเนี่ยหลายเป็นแสนดอลก็ไม่ได้ออกมานะคะนกกี้เอามาแต่ตัวเสื้อผ้าแล้วก็ สบู่ยาสีฟันอะไรแค่นั้นเองจริงๆกระเป๋าเดินทางใบเดียวอะ แค่นั้นจริงๆ ไปท่องไปเที่ยวเมืองนอกนกกี้กระเป๋าเดินทาง 2-3 ใบเลย นี่ออกมาจากบ้านอ่ะ บ้านที่เราอยู่อ่ะ กระเป๋าเดินทางแค่ใบเดียว 30 นาทีเขามีเวลาให้เราแค่นั้นจริงๆ เพราะฉะนั้น แพ้ศาล 7,000 7,500 โดนตำรวจเอาออกมาดีไม่โดนล็อกข้อมือคือเขาให้เชิญเราออกจากบ้านเอากระเป๋า ขึ้นรถแล้วก็ ขับรถออก ก็ยังได้รถมาด้วย รถมันเป็นของนกกี้อยู่แล้ว ก็เลยอยากให้เป็นอุทาหรณ์เอาไว้นะคะ แล้วก็ นกกี้ ขอให้ทุกคนนะที่ฟังเรื่องนี้ไม่อยากให้ใครมีเรื่องราว แบบนกกี้เกิดขึ้นในชีวิตหรอก แต่ว่า ถ้าใครมีเพื่อนหรือมีอะไรอย่างเงี้ยนกกี้ก็ คิดว่าไอเหตุการณ์ที่มันเกิดกับนกกี้ถามว่ามาเล่าทำไมไม่อายหรอนกกี้ว่า นกกี้ไม่ได้อายนะคะนกกี้ไม่ได้ทำอะไรผิดนกกี้แค่พลาดนกกี้แค่ไม่รู้ นกกี้ไม่ได้ทำผิด แต่ไอสิ่งที่นกกี้มาพูดมันอาจจะเป็นข้อมูลที่ดีๆสำหรับ คนอื่นอาจจะสักหนึ่งคนได้นกกี้ก็ดีใจแล้ว แต่เรื่องอายอะ <laughs> นกกี้ไม่อายหรอกเพราะว่าเสียใจมากกว่า แต่ไม่อยากให้ใครเจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนนกกี้นะคะ episode นี้นกกี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย